สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเจาะรูหมวกทำไฮไลท์ให้ดูค่ะ อันนี้เป็นหมวกที่สั่งมาเนาะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาจะทำ mark ไว้แล้วเนาะ เป็นจุดๆสำหรับเจาะรูค่ะ แต่เขาไม่ได้เจาะรูให้เรา เราต้องมานั่งเจาะเองค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ อันนี้คือเข็มเนาะ เข็มสำหรับที่จะทำไฮไลท์เนาะสำหรับ เอา สอดเข้าไปแล้วก็ตักขึ้นมานะคะ ค่ะ แล้วก็ที่ mark ค่ะ แล้วก็ นี่ ที่เจาะค่ะ เป็นเหล็กแหลมแบบนี้เนาะนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ จะมีลักษณะคล้ายๆกันเนาะ ค่ะ เรามาเริ่มเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราใช้ตัว mark นะคะ mark ไปตรงจุดแรกนะคะ คือมันจะเป็นแถวอยู่นะคะ แถวใครแถวมันเนาะ mark เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ จิ้มนะคะ เจาะลงไปให้เขาทะลุเนาะให้เป็นรูค่ะ ค่ะทำไปจนเสร็จนะคะทำขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้มันจะขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีแถวอยู่นะคะ ก็ดูว่ามันจะขึ้นไปตรงไหนนะคะ ถ้าสมมติว่ามันมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ mark ไว้นะคะ ค่ะเราจะได้ไม่สับสนนะคะ คือเราจะ ทุกรูจะโดน mark เพราะว่าเราทำไป ทุกเส้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจิ้มตรงนั้นจิ้มตรงนี้มันอาจจะไม่ทุกเส้นนะคะ แล้วก็ลำบากกับการที่จะมาตรวจเช็คว่ามันครบทุกรูไหม แล้วก็เวลาไปทำไฮไลท์ให้กับลูกค้ามันอาจจะเสียเวลานะคะ ค่ะพอทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัวนี้เช็คดูนิดนึงนะคะ เช็คดูว่ามันโอเคไหมนะคะ คิดว่าโอเค เพราะว่าไซส์นี้กำลังดี ค่ะ เราก็จะไปทำไฮไลท์ให้กับลูกค้าค่ะ หมวกนี้ก็ใช้ได้ทั้งผมสั้นและผมยาวนะคะ